หม่ำ จ๊กมกเปิดใจครั้งแรกหลังจอดดราม่าถูกบูลลี่ศัลยกรรมตัดหนังตาตก ซึ่งหม่ำเผยเหตุผลที่ทำศัลยกรรมในครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อให้หล่อขึ้น แต่เพราะคนทักบ่อยเรื่องหนังตาตก ทำให้ขนตาทิ่มตาจนน้ำตาไหล ซึ่งหลังจากที่ศัลยกรรมตัดไหมมาเรียบร้อยก็หน้าเปลี่ยน คนแซวว่าตาหวานฉ่ำขึ้น ล่าสุดหม่ำ จ๊กมกก็ได้อัปเดตอาการพร้อมตอบกลับคนที่เข้ามาบูลลี่ตนเองบนโลกออนไลน์ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่พอกระพริบกระพริบมันก็ยังรู้สึกเมื่อกี้นี้โดนแดดยังรู้สึกเลยว่าแสบตา พอเหลือกตาคล้ายๆมีใครมาดึงหนังตานะวันนี้ถือว่าอาการหลังผ่าตัดดีขึ้น ทำมาประมาณ สิบสอง วันแล้วและได้เข้าไปตัดไหมตั้งแต่เจ็ดวันซึ่งหมอก็ว่าแผลดีมาก ส่วนเรื่องบูลลี่ถ้าอ่านข้อความอ่านคลิปที่บอกมาแล้วก็ดูหลายๆช่องที่ให้สัมภาษณ์หนังตามันตกมา สี่ถึงห้า ปีแล้วก็หาจังหวะไปคุยมา หกถึงเจ็ด เดือนกว่าจะไปทำคือเราก็ตัดสินอยู่นานเหมือนกันกลัวเจ็บกลัวเขาจะอำกลัวพวกเท่งโหน่งจะอำว่าติดหลอดติดอะไรพวกนี้จริงๆถ้าลองดูภาพเก่าภาพใหม่อะ จะรู้เลยว่าด้านซ้ายเกือบจะปิดตาดำละขนตามันไปแหย่ตาดำแล้วน้ำตามันก็ไหลมันก็จะมองไม่ค่อยชัด แต่ตอนนี้คือเราก็รู้สึกดีขึ้นมองเต็มตาขึ้น